หลวงปู่ชอบฐานสโม พบพญานาคแม่น้ำโขง หลวงปู่ชอบฐานสโม พระอริยเจ้าอีกองค์หนึ่ง เป็นที่เคารพบูชาของพุทธบริษัททั้งหลาย ท่านได้ผ่านพบประสบการณ์อันอัศจรรย์มากมาย ระหว่างธุดงค์ไปในป่าเขาลำเนาไพร เพื่อภาคเพียรบำเพ็ญธรรม หลวงปู่ชอบฐานสโมเป็นศิษย์รูปหนึ่งของท่านพระอาจารย์มั่น ภูริทัตโต อันเปรียบได้ดังเป็นแม่ทัพธรรมสายปฏิบัติแห่งภาคอีสาน และหลวงปู่ชอบเคยได้ร่วมธุดงค์ไปกับท่านพระอาจารย์มั่นหลายวาระ มีอยู่ครั้งหนึ่ง หลวงปู่ชอบได้ร่วมธุดงค์ไปกับท่านพระอาจารย์มั่น ภูริทัตโต และท่านได้รับรู้เรื่องพญานาค และได้เล่าให้ลูกศิษย์ฟังว่า เราตามท่านพระอาจารย์มั่นไปปักกลดอยู่ริมบึงน้ำใหญ่แห่งหนึ่ง ในเขตป่าดงดิบ เราเดินสำรวจดูรอบๆปากบึง เราพบความผิดปกติอย่างหนึ่ง ทั้งนี้เพราะปกติแล้ว น้ำในบึงย่อมเป็นที่พึ่งพาของสัตว์ป่าทั้งหลาย และเมื่อมีสัตว์ป่ามากินน้ำในบึง แล้วจะต้องทิ้งรอยเท้าไว้ที่ขอบบึง แต่ยายเล่า จึงไม่ปรากฏรอยเท้าสัตว์อยู่แม้แต่รอยเดียว เรากำหนดจิตตามที่ท่านพระอาจารย์ได้สอนไว้ เรากระทบกับสิ่งหนึ่งทันที โอ้พญานาคราชผู้ยิ่งใหญ่ แต่ไร้ซึ่งคุณธรรม ได้พ่นพิษอันร้ายกาจครอบคลุมน้ำทุกหยดในบึงนั้นไว้ ไม่ว่ามนุษย์หรือสัตว์น้อยใหญ่ หากได้กินน้ำแล้วไซร้ย่อมถึงแก่สิ้นชีวิตด้วยพิษอันร้ายแรงนั้น ในเวลาไม่ช้า เราจึงบอกพวกพ้องที่เดินมาด้วยกันกับท่านพระอาจารย์มั่น ให้งดการใช้น้ำดื่มในบึงนั้น เราเข้าไปกราบเรียนท่านพระอาจารย์โดยตรง ท่านใช้พลังจิตสำรวจดูจึงกล่าวกับเราว่า เธอกล่าวถูกแล้ว ขอให้งดใช้น้ำ เราจะติดต่อกับพญานาคนั้นเอง คราวนี้เรากับพวกพ้องเดินทางไปแสวงหาน้ำมาจากแหล่งอื่นเป็นเวลาหลายวัน อยู่มาวันหนึ่ง พระอาจารย์มั่นเรียกเราเข้าไปบอกว่า เธอไปบอกพวกพ้องว่า ดื่มและใช้น้ำในบึงนี้ได้แล้ว น้ำในบึงปราศจากพิษแล้ว พวกเราจึงได้ใช้น้ำอย่างสะดวก เราทราบในภายหลังว่าท่านพระอาจารย์ได้ทรมานพญานาคนั้นจนหมดทิฏฐิ แล้วถามว่า ท่านใหญ่จึงพ่นพิษลงมาหมายสังหารพระสงฆ์ผู้ทรงศีล มิรู้หรือว่า เป็นอนันตริยกรรม ถึงลงสู่อเวจี นรก ท่านจงรีบไปถอนพิษออกเสียเถิด พญานาคราชจึงได้ไปถอนพิษออกจากบึงน้ำจนสิ้น ท่านพระอาจารย์มั่นจึงบอกให้พวกเราใช้น้ำได้ เราได้ทราบต่อมาว่า จากนั้นแล้วพญานาคก็ชวนพวกพ้องมาฟังธรรม มาให้การอารักขา เรากับพรรคพวกและท่านอาจารย์ จนได้เวลาอันควร จึงถอนกลดออกเดินทางต่อไป นี่คือประสบการณ์เกี่ยวข้องกับพญานาคของหลวงปู่ชอบ ฐานสโม ท่านกล่าวว่าผู้ที่จะผ่านมิติอันเร้นลับถึงขั้นพบเห็นหรือสนทนากับพญานาคได้นั้น จะต้องเป็นผู้ทรงศีลบริสุทธิ์ และบำเพ็ญธรรมจนได้ญาณวิสุทธิ์เท่านั้น เรื่องของพญานาคนี้ปรากฏมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลเมื่อ สองพันห้าร้อย กว่าปีมาแล้ว ผู้ที่ไม่เคยศึกษาพระไตรปิฎกมาเลย และปฏิบัติธรรมไม่ถึงขั้นได้อภิญญา ย่อมไม่มีความเชื่อเรื่องพญานาค คิดว่าเป็นนิทานชาดก ซึ่งเล่าขานเอาไว้อย่างเลื่อนลอย ทั้งๆที่พญานาคมีจริง แม้ในปัจจุบันนี้ก็มีอยู่ หลวงปู่ชอบฐานสโม ได้เล่าถึงประสบการณ์ที่ท่านพบเห็นพญานาคอีกครั้งหนึ่ง เมื่อคราวที่ท่านนำหมู่คณะพระสงฆ์ธุดงค์ข้ามไปฝั่งลาว แล้วไปปักกลดอยู่ใกล้หมู่บ้านชาวลาวแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ใกล้กับแม่น้ำโขง หลังจากท่านฉันภัตตาหารแล้ว ชาวบ้านได้นำบาตรของท่านล้าง ให้โดยเทเศษอาหารอันมีข้าวสุกและน้ำแกง น้ำพริกปลาร้าลงในแม่น้ำ เหตุการณ์ตอนนี้หลวงปู่ชอบเล่าว่า เราได้ยินเสียงตะลิ่งพังดังคลื่นคลื่น และบรรดาชาวบ้านวิ่งหน้าตาตื่นเข้ามาหาทางเรานั่งอยู่ ท่าทางเขาดูตกใจมาก เขาบอกกับเรา เมื่อกี้นี้ได้นำบาตรไปล้างในแม่น้ำโขง พอเทน้ำล้างก้นบาตรลงไปก็เกิดเหตุอัศจรรย์ น้ำในแม่น้ำโขงที่ใสแจ๋วกลับขุ่นคลักในพริบตา เหมือนมีอะไรลงไปกวนน้ำในกลางน้ำ เหมือนวังวนหันตาไก่ วนเป็นน้ำวนอย่างรุนแรง แรงหมุนของน้ำถล่มเข้าสู่ตลิ่งที่พวกเรากำลังล้างบาตรอยู่ พังออกไปเป็นกระปิกระบิกระบิ พวกที่อยู่ริมตลิ่งต้องรีบวิ่งหนีกับจ้าละวัน เพราะหากตกลงไปในน้ำแล้วต้องถูกแรงน้ำวนดูดจมลงไปในวังน้ำวนนั้นเป็นแน่แท้ ตอนที่เขามาหาเราเสียงตลิ่งพังคลืนคลืนไม่ขาด เรากำหนดจิตดิ่งไปดู เราจึงมองเห็นว่าพญานาคราชในลำน้ำโขงมีความแค้นเคือง ที่คนเหล่านั้นเอาน้ำพริกปลาร้า ไปถูกตัวเขาซึ่งอยู่แถบนั้นพอดี เขาจึงใช้ลำตัวฟาดไปมาด้วยแรงฤทธิ์ทำเอาน้ำวนและตลิ่งพัง เราจึงกล่าวกับพวกเขาว่าจากนี้ไปอย่าได้เทเศษข้าวและน้ำพริกปลาร้าลงไปเป็นเด็ดขาด เรื่องน่าจะจบแค่นั้น แต่เปล่าเลย มีภิกษุที่ไปกับเราถือดี คิดว่าที่เราพูดนั้นเป็นเรื่องเล่น วันหนึ่ง หลังจากหลีกจากหมู่บ้าน เอาบาตรไปล้างในแม่น้ำแล้ว เทน้ำล้างลงไป ก็เกิดอาเพศน้ำวนหมุนตลิ่งพัง ต้องวิ่งหนีแทบเอาชีวิตไม่รอด ทุกคนจึงยอมฟังเราไม่กล้าทำอย่างที่เราห้ามอีก เมื่อเราไปจำพรรษาในถ้ำไม่ห่างจากลำน้ำโขงมากนัก พญานาคราชได้นมัสการเราเพื่อคารวะ ที่ห้ามมนุษย์ไม่ให้ทิ้งเศษอาหารและน้ำสกปรกลงไป ส่วนหัวของเขามานอบน้อมคารวะเราที่ปากถ้ำ ส่วนหางยังอยู่ที่ฝั่งแม่น้ำห่างกันเป็นกิโลเมตร แล้วจึงกลับไปแม่น้ำโขง เราพบว่าเขาสร้างกรรมไว้โดยไม่ตั้งใจ เมื่อชาติก่อนเขาเป็นมานพผู้มั่นในศีลห้า แต่วันหนึ่งถือวิสาสะว่าคุ้นเคยได้ถือเอามีดของพระสงฆ์ไปใช้เป็นของส่วนตัว เมื่อดับชีวิตแล้วจึงมาเป็นพญานาคราช แม้แสดงฤทธิ์ได้แต่อับวาสนาไม่ได้เป็นคน เราให้ศีลห้าเขายึดถือเพื่อเจริญภาวนาและยึดมั่นในไตรสรณคมตลอดไป พญานาคกับหลวงปู่ชอบ ดูเหมือนจะมีความผูกพันกันเป็นพิเศษ แม้แต่ท่านอยู่ในวัด พญานาคก็ยังมาปรากฏ กายให้ท่านเห็น ดังที่ท่านเล่าให้ลูกศิษย์ฟังต่อไปนี้ เราอยู่ในวัดห้วยน้ำริน อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ ระยะหนึ่ง เราสังเกตพบว่าบรรดาทายกทายิกาที่นำภัตตาหารมาถวายพระและฟังธรรมนั้น มีชายคนหนึ่ง แม้แต่งกายแบบพื้นเมืองธรรมดากว่าคนอื่น แต่ท่วงท่าที่สง่างามกว่าผู้คนที่มาทำบุญด้วยกันอย่างเห็นได้ชัด กิริยาอาการสำรวมกว่าคนธรรมดา มีดอกไม้และภัตตาหารติดตัวมาด้วย อาหารที่เขานำมาถวายทุกครั้งเป็นอาหารพื้นเมืองธรรมดา แต่เมื่อฉันแล้วกลับมีรสโอชากว่าอาหารคนอื่นๆ แต่เราก็ไม่อาจปรงใจได้ว่าเป็นของชายคนนั้น เพราะเราฉันรวมกันหมดในบาตรโดยคลุกเคล้าเข้ากัน เรามักจะอาศัยเวลาว่างจากการแสดงธรรมสอบถามชาวบ้านเสมอว่าเขาเหล่านั้นเป็นใครมาจากไหน มีความเป็นอยู่อย่างไร จะได้รู้จักและสอนธรรมะได้อย่างสะดวกใจ และเราได้ถามถึงชายคนที่นำดอกไม้และภัตตาหารมาถวาย ทุกคนที่เราถามรู้ว่าหมายถึงใคร แต่ก็ตอบไม่ได้ว่าเป็นใครเพราะต่างคนต่างก็คิดว่าเป็นญาติของอีกคนหนึ่งต่อๆกันไปวันสุดท้ายที่เราพบชายผู้นั้นเขานำดอกไม้และภัตตาหารมาถวายเหมือนอย่างที่เคยกระทำมาครั้นเราถามเขาว่าบ้านโยมอยู่ที่ไหนกันเล่าถามไถ่ผู้คนที่ไม่ก็ไม่รู้จัก เขาก็อมยิ้มก่อนจะตอบว่าอยู่แถวนี้เองแหละพระคุณเจ้า กล่าวตอบเราแล้วก็ถอยออกไปนั่งรอถวายภัตตาหาร หลังจากที่ได้ถวายภัตตาหารแล้วธรรมเนียมของคนบ้านนั้นจะตักอาหารที่เหลือจากถวายพระแจกกันไปทั่วๆจากนั้นก็นั่งกินกันเป็นกลุ่มๆแต่ชายผู้นั้นกลับนั่งกินคนเดียวไม่รวมกลุ่มกับคนอื่น เราจึงคอยดูเวลาขากลับของเขาก็เดินแบกถาดอาหารกลับไปตรงสระน้ำหน้าวัด พอเห็นว่าไม่มีใครสังเกตแล้วก็หายวับไปในสระน้ำนั่นเอง เรามิได้บอกผู้ใด และในวันหนึ่งเราได้พบกัน ตามลำพังเราได้สนทนากับเขาถึงเรื่องที่เราอยากรู้ ท่านต้องการอะไรหรือจึงขึ้นมาพบกับพระป่าอย่างเรา พระคุณเจ้ากระผมคือนาคมานพ วิสัยพญานาคนั้นเคารพในผู้ทรงศีลผู้ทรงธรรม มนุษย์ผู้เป็นกัลยาณชนปรารถนาในการบำเพ็ญทานศีลภาวนาพญานาคก็ต้องการบำเพ็ญทานภาวนาและศีลด้วยเช่นกัน ครั้งเมื่อสมเด็จพระพุทธองค์ทรงเสวยพระชาติเป็นพญานาคชื่อพระภูมิทัตก็บำเพ็ญทานภาวนาจนตัวตายเหมือนกัน ศีลของพระคุณเจ้าหอมเหลือเกิน หอมไปไกลพวกกระผมจึงขึ้นมาบำเพ็ญทานถวายพระคุณเจ้าเพื่อเพิ่มพูนบารมีของตนสืบไป เราขอถามท่านว่า เราเคยพบท่านเนรมิตในรูปต่างๆมามาก เราต้องการทราบว่าท่านทำกันอย่างไรขอให้พระคุณเจ้าได้โปรดทัศนาด้วยตาของท่านเอง เขากล่าวกับเราว่าเป็นภาพนิมิตเท่านั้น ผู้มีบารมีธรรมจึงจะได้เห็นร่างของเขาหายวับไปแล้วปรากฏเป็นมานพหนุ่มรูปร่างงามเดิมเข้ามาหาแล้วหายวับไปเป็นคนแก่งกงกเงินเงินเดินเข้ามาหาแล้วกลายเป็นสตรีรูปงามกลายเป็นนายพรานขมังธนูดูโหดร้าย เขาบอกกับเราว่าการเนรมิตก็คือคิดแล้วร่างก็เปลี่ยนไปอย่างที่ต้องการจะให้เป็นมนุษย์ครั้งละหลายๆคนก็ได้เป็นสัตว์ป่าหลายๆตัวก็ได้เป็นสัตว์สองอย่างพร้อมๆกันก็ได้ ศิษย์ที่ได้ฟังท่านเล่าถึงถามขึ้นว่าด้วยความสงสัย เมื่อเนรมิตกายเป็น อะไรได้แล้วรูปร่างจริงเป็นอย่างไรหลวงปู่ก็ตอบว่า เราเคยเห็นอยู่เหมือนกัน ในภาพผนังโบสถ์นั่นแหละมีสามหงอนบ้างสี่หงอนบ้างเจ็ดหงอนบ้าง มาด้วยกันทั้งผู้และเมียก็เคยเห็นหงอนสีแดงมีแพรคอเหมือนม้า ลำตัวใหญ่ยาวเกล็ดสีดำเป็นมันเลื่อม บางครั้งเขาก็มาแบบมนุษย์ทรงเครื่องแบบกษัตริย์สง่างามมาก มีข้าราชบริพารแห่แหนมาดังขบวนยุทธหัตถยาตราของพระราชา เราพบว่า เราพบมาแล้วหลายแบบงูตัวเล็กก็มีผ้าขาวผู้หญิงเสือมนุษย์กษัตริย์ และอีกหลายอย่างสารพัดสารเพดังนั้นนาคจึงมีฤทธิ์ ในด้านการแปลงกายเป็นพิเศษอีกครั้งหนึ่งหลวงปู่ชอบกำลังเดินธุดงค์อยู่ฝั่งไทยเลาะเลียบไปตามฝั่งแม่น้ำโขงเขตไทยท่านอยากจะข้ามไปวิเวกฝั่งลาว แต่บริเวณนั้นไม่มีผู้คนและเรือแพ พอจะอาศัยข้ามไปฝั่งลาวได้ ท่านจึงตั้งจิตอธิษฐานขอให้เกิดนิมิตว่าข้ามไปฝั่งลาวดีหรือไม่ ซึ่งท่านได้เล่าเอาไว้ดังนี้ เราคิดในใจว่าจะข้ามไปฝั่งลาวดีหรือไม่เพราะตอนนั้นเราเพิ่งออกธุดงค์ในตอนต้นพรรษาการในคืนนั้นเราปักกฎอยู่ริมฝั่งน้ำเหียง เราเจริญภาวนาและในนิมิตนั้นเองร่างของมานพหนุ่มก็ปรากฏขึ้นมาเดินเข้ากราบเราด้วยเบญจางคประดิษฐ์เขากล่าวกับเราในนิมิตว่า ได้ทราบว่าพระคุณเจ้าจะข้ามไปแสวงหาวิเวกในฝั่งลาว ปวงข้ารู้สึกปิติเป็นอย่างยิ่งจึงใคร่ขอนิมนต์พระคุณเจ้าข้ามไปฝั่งโน้นเพื่อโปรดสัตว์ผู้ยากให้พ้นจากความหลงด้วยเถิด เราน้อมรับในนิมิตด้วยดุษฎีเขาจึงลาจากไป รุ่งเช้าเราเสด็จ ภัตกิจแล้วจึงรวบรวมบริขารออกเดินมายังฝั่งน้ำเหียงที่ใกล้กับแม่น้ำโขง เราทอดสายตาออกไปในลำน้ำเหียงทุกอย่างเงียบสงบสายลมพลิ้วผ่านผิวน้ำทันใดนั้นก็ปรากฏว่ามีเรือลำน้อยลำหนึ่งพุ่งตรงเข้ามาหาฝั่งที่เรายืนอยู่คนพายวาดหัวเรือเข้ามาอย่างจงใจพอหัวเรือชนริมตลิ่ง คนในเรือก็ร้องว่า นิมนต์บนเรือเถิดพระคุณเจ้า หลวงปู่จึงถามว่า จะไปทางไหนกันเล่าโยม ชายเจ้าของเรือก็ตอบว่า จะไปฝั่งลาวยินดีรับท่านไปฝั่งโน้น หลวงปู่จึงลงเรือลำนั้น ท่านเล่าเหตุการณ์ในตอนนี้ไว้ดังนี้ คนเรือมีใบหน้ายิ้มแย้มละไม และกิริยานอบน้อมต่อเราเป็นพิเศษ เรือลำนั้นพุ่งตรงออกจากฝั่ง ตัดน้ำเหียงเข้าสู่ลำน้ำโขง ตรงดิ่งไปยังประเทศลาว จอดสนิทลงอย่างเรียบร้อย เราประคองบาทและบริขารเดินขึ้นไปบนฝั่ง ครั้นถึงฝั่งเรียบร้อยแล้ว หันกลับมาจะให้พรโยมเจ้าของเรือ ก็ต้องประหลาดใจ ไม่มีเรือไม่มีคนไม่มีอะไรเลย นอกจากความเวิ้งว้างและความสงบเงียบของน้ำ แต่ในท่ามกลางแม่น้ำโขงนั้นเอง ปรากฏร่างจระเข้ตัวใหญ่ตัวหนึ่ง ลอยฟ่องอยู่ หันหัวมามองดูเราตาแจ๋ว เรากำหนดจิตลงไปยังจระเข้ตัวนั้น จึงพลันได้รู้ว่านั่นคือนาคราชแปลงเป็นคน และเรือมารับเราสู่ฝั่งลาว เมื่อส่งถึงฝั่งแล้วก็กลายเป็นจระเข้ให้รู้เป็นในใน เราจึงทดลองเดินขึ้นฝั่งไปจนไกลพอสมควร จึงหันมามองก็เห็นจระเข้ตัวนั้นมองดูเราอยู่อย่างอาลัยอาวรณ์ เราจึงกำหนดจิตแผ่เมตตาไปให้เขาแล้วกล่าวว่า เอาละ เราขอขอบใจท่านที่ช่วยเป็นภาระให้เราข้ามมายังฝั่งลาวได้ เราเดินทางต่อไปได้เองแล้ว ท่านจงอย่าเป็นห่วงเราเลย สิ้นคำกล่าวของเราจระเข้ตัวนั้นก็แสดงอาการชูหัวขึ้นมาสามครั้ง แล้วหมุนตัวหายกลับไปในแม่น้ำโขงในพริบตา เรื่องนี้แสดงให้เห็นว่าพญานาคราชนั้นเป็นพุทธมามกะตั้งแต่สมัยพุทธกาลและยังดำรงความเป็นพุทธมามกะนั้นมาจนถึงทุกวันนี้ คราวหนึ่ง หลวงปู่ชอบฐานสโม ธุดงค์ไปกับพระอาจารย์เหรียญวรลาโภ บนดอยสูงทางภาคเหนือ หลวงปู่ก็พบกับพญานาคอีกดังเรื่องราวดังต่อไปนี้ เราปรากฏอยู่เนินเขา แต่ขึ้นไปบิณฑบาตบนดอยของพวกแมวห่างประมาณสี่กิโลเมตร แมวเพิ่งรู้จักพระวันแรกใส่ข้าวเปล่า วันที่สองเอาเนื้อหมูสดๆ ที่ลวกน้ำเกลือกันเน่ามาใส่ เราต้องให้โยมที่ติดตามไปด้วยรับไว้แทน ไม่ให้ใส่ในบาตร เดือดร้อนโยมเมื่อกลับมาถึงที่ฉัน จังหันต้องไปทำให้สุกมาถวาย วันต่อมาโยมที่ไปด้วยกันบอกกับแมวว่า จะต้องให้พระฉันอาหารสุกจึงได้อาหารสุกตามต้องการ เราได้ขึ้นไปแสวงหาที่วิเวกบนดอยโดยโยมช่วยกันสร้างที่พักพอกันแดดกันฝนแล้วกลับลงไป เราจึงได้แสวงวิเวกและบำเพ็ญเพียรอยู่บนนั้นคืนหนึ่งเรากำลังเดินจงกรม พลันก็ได้เกิดแสงสว่างประหลาดพุ่งไปสู่เส้นทางที่เดินจงกรม และที่ปลายแสงนั้นพญานาคราชกายจริงก็ชำแรก ดินขึ้นมาทันทีเราได้กำหนดจิตถามเขาว่ามาจากไหนหรือท่านนาคราช ข้าพเจ้า อยู่ตีนเขาลูกนี้เองในเขาลูกนี้มีลำธารลอดอยู่ภายใน ไหลผ่านลงไปที่เชิงเขา แล้วลงสู่ไร่นาของชาวบ้าน เมื่อพระคุณเจ้าเดินธุดงค์ผ่านมาคงจำได้นะนั่นแหละขอรับ เส้นทางเดินของข้าพเจ้า หลังจากที่ได้สนทนากับเราพอสมควรแล้ว เขาก็ชำแรกดินขึ้นทั้งตัวให้เห็นเป็นร่าง อันแท้จริงงอนสีแดงฉาน แผงที่คอ เหมือนแผงคอม้า ลำตัวมีเกล็ดสีดำมะเมื่อม ส่วนหัวอยู่เบื้องหน้าของเราแต่ส่วนหางยาวออกไปจรดเขาอีกลูกหนึ่งให้เห็นกับตา ศิษย์ถามว่า พญานาคมาหาหลวงปู่ด้วยเหตุใดหลวงปู่ตอบว่า เขาบอกเราว่าข้าพเจ้ามีความเย็นกายเย็นใจที่มีพระกรรมฐานที่ประเสริฐเยี่ยงท่านมาภาวนาแผ่ความสุขความเมตตาให้แก่ปวงสัตว์โลก เสียงที่ท่านสวดมนต์และแผ่เมตตาทำให้เย็นอกเย็นใจมีแต่ความสุขสุดจะทนอยู่ได้ จึงขอขึ้นมาชมบารมีเพราะสมเด็จพระบรมศาสดาทรงมีพระพุทธดำรัสว่าการเห็นสมณะเป็นอุดมมงคลอันสูงสุด